รีวิว ColorOS 16 บน OPPO Find X9 Pro โฉมใหม่ ลื่นไหล ฟีเจอร์ AI เพียบ ColorOS 16 มาพร้อมแนวคิด Smart and Smooth มอบประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหล ด้วย Seamless Animation เป็นธรรมชาติและไร้รอยต่อ ดูดีเปิดแอปลื่นมาก แถมยังมี Luminous Rendering Engine ใหม่ทั้งหมด ทำให้ระบบทำงานราบรื่นสมบูรณ์แบบ ลากโฟลเดอร์วนๆ เป็นเกมงูแบบนี้ยังไม่มีกระตุกเลย หรือจะเข้าหน้า Recent App เลื่อนไปมาก็smooth จริงๆ หน้าจอ Flux ปรับแต่งได้หลากหลายยิ่งขึ้น อย่างไอคอนแอปเราสามารถเลือกปรับขนาดได้ตามใจชอบแบบนี้เลย รวมถึงโฟลเดอร์แอปที่เราสามารถยืดหดได้ตามใจชอบแบบนี้เช่นกัน มี Flux Theme แบบใหม่ พร้อมธีมหน้าจอล็อกที่มีให้เลือกเพียบๆ ปรับแต่งได้ทั้งรูปแบบนาฬิกาเอฟเฟกหรือทีเด็ดก็คือเราสามารถเลือกภาพ motion photo หรือภาพเคลื่อนไหวมาใช้เป็นภาพหน้าจอล็อกได้ด้วยนะ แถมยังทำงานร่วมกับ Depth Effect ให้ภาพเคลื่อนไหวมาทับนาฬิกาด้านหน้าได้ด้วย โอ้โห เจ๋งมาก เขาบอกนี่ครั้งแรกของอุตสาหกรรมเลย งอ น้องยาย่าอยู่หน้านาฬิกาอย่างเท่ มีฟีเจอร์ Aqua Dynamics ระบบแสดงข้อมูลแบบย่อที่ด้านบน ดูข้อมูลต่างๆ ได้ที่ด้านบนอย่างรวดเร็ว และโต้ตอบกลับได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาเปิดแอป ฟีเจอร์ Oppo AI ที่ชาญฉลาดก็ให้มาครบครับ ไม่ว่าจะ AI Search AI Translate AI Recorder แต่ถ้าไฮไลท์จริงๆ ต้องนี่เลย AI My Space ทำงานร่วมกับปุ่มใหม่ Snap Key กดเพียงครั้งเดียว ระบบจะทำการสรุปข้อมูลทั้งหมดบนหน้าจอให้เราอย่างครบถ้วน คอยจดจำรายละเอียดสำคัญ เช่น เวลาและวันที่ และแนะนำให้เพิ่มลงปฏิทินทันที หรือกดค้างที่ปุ่ม Snap Key เพื่อเป็นการบันทึกเสียง เอาไว้ใช้เตือนความจำภายหลังได้ ฟีเจอร์ AI Writer ผู้ช่วยสำหรับการเขียนบทความสร้างประโยคต่างๆ หรือแม้แต่คิดแคปชั่นไม่ออกก็พิมพ์ประโยคเล็กๆเข้าไป AI ก็จัดสรรมาให้เพียบ ทั้งแบบทางการสนุกสนุกสบายๆ มีให้เลือกเต็มไปหมด และแน่นอนรองรับภาษาไทยพร้อมใช้ทันที หรือจะเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะมี Google Gemini ให้ใช้เต็มที่ Oppo เขาเป็นพันธมิตรระยะยาวกับ Google ไปแล้ว ด้านการทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ ก็ราบรื่นยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ Touch to Share แชร์ข้อมูลแชร์รูปจากมือถือ Oppo ไป iPhone ได้อย่างลื่นไหล หรือจะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วยฟีเจอร์ PC Connect ผ่าน O Plus Connect ก็ทำได้ เชื่อมได้ทั้ง Mac และ Windows อย่างราบรื่น ดึงข้อมูลดึงรูปไร้รอยต่อสุดๆ มีฟีเจอร์ Screen Mirroring แสดงหน้าจอมือถือบนคอมแบบเรียลไทม์แถมยังควบคุมด้วยเมาส์และคีย์บอร์ดได้ ยังไม่หมดยังมีฟีเจอร์ Remote Control ควบคุมหน้าจอคอมผ่านมือถือได้แบบเรียลไทม์กดเรียกเมาส์กดคีย์บอร์ดก็ได้ เนียนสุดๆ นี่แหละ ColorOS 16 โฉมใหม่ ลื่นไหล ฟีเจอร์ AI เพียบจริง ๆ